เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกครับ คนนี้เพื่อนคู่ใจของผมครับ อิก มิติ คนต่อไปนะครับ ชานนท์วยอ คนต่อไปนะครับ พลเอกจัตวาโทกอบชัยชิมราช คนต่อไปนะครับ ครูอิงเพื่อนเตยนะครับ เพื่อนเตย ครูของเราก็มีแค่นี้ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วคนนี้นะครับ คุณครูบัว แล้วก็ยังมีอีกคนนะครับ คุณครูเตยนี่กลุ่มเรานะครับ กลุ่มเราก็จะมีเจ็ดคนนะครับ ภารกิจที่ได้ก็คือได้จากครูชินนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดกันนะครับ เพื่อนๆพร้อมไหมครับ พร้อมครับพี่แจ๊ค ทางนี้ดีกว่า เพื่อนๆพร้อมไหมครับ พร้อมครับ ก็ น้ำแบบนี้จะมีจระเข้ตัวใหญ่มาก ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับ มันจะมีตัวใหญ่ ใหญ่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  ใหญ่ จะทำงาน สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวเปิดแผ่นแล้ว
Two hours later.
ตอนนี้เราได้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราได้อะไรจากการทำความสะอาดบ้างครับ
ไอเรวะ คิดหลอกส่งนิ้วก่อนละกัน
การที่เรามาช่วยกันทำความสะอาดตรงนี้
วันนี้ฉันสวยยังนะ
ก็จะทำให้ระบบนิเวศในน้ำและบนบกดีขึ้น
คุณว่าฉันสวยมั้ย
ทำให้ขยะลดน้อยลง อาจจะช่วยสิ่งมีชีวิตในน้ำให้ดีขึ้นด้วยก็ได้ และทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากขึ้น
ดีมากค่ะ
เมื่อรู้ถึงข้อดีไปแล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคน
เอาวันเลิฟวันเลิฟไม่มีฮาร์ดวันเลิฟ
รณรงค์ช่วยกันลดการทิ้งขยะเป็นบ้านนะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อนครับขอบคุณครับ